สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้ค่ะจะดูเพลงของวง
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
NMIXX นะคะ น่าจะอ่านว่าเพลงว่า Sonar หรือเปล่า
เออน่าจะประมาณนั้นแหละ
เออ ไปฟังดีกว่า
เพิ่งปล่อยมาแต่ว่ากว่าคลิปนี้จะปล่อยน่าจะนานไปอีก
สักพัก ใช่ โอ้โห ฉันจำไม่ได้แล้วใครเป็นใครเนี่ย โอ้ลิดปะ
ลิลลี่ปะ
หรือลิลลี่กูงงไปหมดแล้ว
ลิลิ
ลิดที่วงไหนเนี่ย โอ้ยเพลงดี แต่การแต่งแต่งตัวไม่ไม่ได้จัดเต็มเหมือนทุกครั้งไหม อันนี้ดูแบบ street มาก
อืมโอ้โห
น้องเล็กอะ
น้องคนนี้คือแบบ
จริง
ชอบการแสดงสีหน้าของน้องเวลาแบบอยู่ในเพลงอ่ะคือมันสุดมาก
ใช่ สวย
หวานเลยอันเนี้ยหวานเลย
อืม
ความแบบความใจญี่ปุ่นอ่ะเขา
ตาย แล้วมีความเป็นฝาแฝดเวอร์หน้าคล้ายกันมากเลยอะอือหือแต่เราชอบน้องเล็กเขานะคนเนี้ย
เออ
แบบเต้นเก่งด้วยแล้วก็แบบ
มักเน่ลายอ่ะเต้นแบบเก่งทั้งคู่อีกคนหนึ่งอ่ะก็เก่งเต้นแบบเออเพลงนี้มีความ
ดีอะ
street แบบ
อืมการแต่งกายคือ street เลย
เออแบบเท่ขึ้น
ปกติเอดิทจะแบบ
เท่เท่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเสื้อผ้าที่ดูแบบ
หวานๆใส่ในชีวิตประจำวันได้
เออ
แต่เพลงดีอะติดหัวอโซนาว้าวแต่สวย
สวยจริง
อือหือโอ้ผม
แปลก
แฝดหมดเลยให้ตายเถอะอันเนี้ยคือแฝดเลยอะอันเนี้ย
อืม
ทุกคนดูเหมือนกันหมดเลย โอ้โหท่าใหญ่แบบ
เนี่ย เอวเคล็ดและหนึ่ง
เออ ดีมันมีความ street มีความเท่ๆอยู่ในตัวมันเป็นสไตล์เอ็นมิ
สไตล์แล้วก็เป็นสไตล์ที่เธอชอบด้วยนะแบบว่าที่เธอจะฟังได้อีกอะ
ใช่ ใช่แล้วแล้วคือปกติ NMIXX จะเห็นไม่ได้เป็นสไตล์แนวนี้สักเท่าไหร่อะไม่ได้เป็นทางแบบ street จ๋าหรือว่ามีความมันจะมีความหวาน
เออเออ เออ
เยอะกว่าเนี้ย
คือ ครับอาจจะติดจากครั้งที่แล้วที่
เออ
เพลงมันมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ มันสนุกแต่มันไม่ได้มาทางเท่ street อย่างนี้ไงอันนั้นมันยังมีความแบบ
อืม
เหมือนช่วงล่าสุดมันเหมือนหวานอะเออมันออกมาหวานหวานหวานให้ความรู้สึกแบบชุดเชิ้ตหรือสีของ
อืม
เอ็ม วี อะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกว่า
เออ
หวานเออแต่อันนี้มันไม่ใช่
อันนี้คือแบบเฮ้ยดีเข้าใจปะคือมันเป็นสไตล์ฉันที่ฉันชอบฟังแนวประมาณนี้
เออแบบ คือเธอน่าจะฟังได้บ่อยเพลงเนี้ย
เออแต่ติด
เออแต่โดยรวมดี
อะศาสนาสิศาสนา
นาสนาได้
ศาสนา
<laughs> ได้แค่นี้พวกเราได้แค่นี้ไม่ควรร้อง
เออเพี้ยนไปหมดเลยตั้งแต่คลิปแรกที่คือเอาเป็นว่าวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
<laughs> เออ
subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของเราเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย